คุณหมอธนพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยากสอบถามเรื่องโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคืออะไรคะ
ครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับก็เป็นปัญหาของคนปัจจุบันเป็นจำนวนมากนะครับที่ทุกคนกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับแล้วก็หาทางออกกันอยู่บางท่านก็อาจจะรักษาด้วยการทานยาฉีดยาไปนวดแผนไทยหรือว่าทำกายภาพอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยที่คลินิกเราก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้คนไข้เข้ามานะครับเป็นทางเลือกในการรักษานะครับดังนั้นโรคหมอนรองกระดูกเรามาทำความรู้จักของโรคหมอนรองกระดูกกันก่อนนะครับในร่างกายของคนเราก็จะมีกระดูกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ระหว่างข้อกระดูกก็จะมีหมอนรองกระดูกนะครับสาเหตุหลายๆอย่างด้วยกันก็คือ
ค่ะ
คนไข้ไปยกของหนักนะครับยืนนานนั่งนานนะครับ
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงการวิ่งกระโดดหรือว่าการออกกำลังกายบางอย่างนะครับทำให้หมอนรองกระดูกตรงนี้มันไปปิ้นไปทับเส้นประสาทนะครับซึ่งอาการก็จะมีอาการปวดหลังนะครับแล้วก็ร้าวลงขานะครับร้าวลงขา ตามแนวนี้นะครับปวดหลังร้าวลงขาซึ่งการที่มาหาหมอส่วนใหญ่คุณหมอก็จะตรวจเป็นการเบื้องต้นนะครับว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทคุณหมอก็จะเป็นการแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่รู้ว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยทับมากทับน้อยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเราอาจจะต้อง MRI ในการ confirm ผลอีกทีนึงครับผม